สั่น
ครับพี่น้องครับ วันนี้ นับเงินหมดมื้อครับพี่น้องจ่ายค่า
กระปุกล่ะแม่กระปุกมันก็มีเลยแม่เอาใส่ในกระปุกหนูบ่
หลังคานะครับผม ครับนายช่างเพิ่นมาท่าเอาครับพี่น้อง
ใส่ทีละ
เพราะว่าต้องไปจ่ายค่าเหล็กเลาคือกัน ตอนนี้เรารอ <laughs> แนวนับอยู่
นับแม่
เพิ่นไปเอาเครื่องอยู่
แนบแล้วก็นับแม่
น่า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 จะมีเครื่องนะครับ
อ่าเดี๋ยวอย่าเฝ้า
หรือว่าน่าเอาเครื่องมันดีกว่าเนอะ
อืม
มีเหรียญอีกเด้
อุ๊ย
เครื่อง
เอาล่ะ
มาหน่อยก็หลาหน่อยพี่น้องก็บาทจะนี่
ตอนนี้ช่องเงียบเรากำลังทำการแสดงอยู่นะครับผม ช่องเงียบเราครับ
เงียบ
ก็ยังมาหาคนอันนั้นให้ตัดสุดเพชรให้พ่ออีกตัดตัดให้แม่แล้วพากันใส่ขี่รถ
โอ๊ยจักแม่นเพิ่นอุ้มจักแม่นเพิ่นรักกันเนาะ
เอาแบบฟังได้ป่ะ
เอ้า เอ้า มันนอนไหนนี่อุ๋งอิ๋ง
มันไม่มีที่นอนมันนอนขี้ดิน
บ๊ายบายเครื่องพี่น้องเลย
เอ้า ทำไมไม่ หากรงให้มันนอนอะ
เครื่องเป็นบริไปยืม
นะหาอยู
อยากได้กรงไหมอะ
่ค่ะอยากได้กรงมันน่ะ
อยากได้กรงหมาใช่ไหม
ยังบ่ทันดอกค่าเครื่องกันละสองสามพัน
แม่นแล้วก็ที่นอนที่นอนแล้วก็อันกระปุกกินข้าวกินน้ำมัน
เออ ฝาก ฝากพี่น
แล้วก็ทรายทรายขี้มัน
โอ๊ยทรายขี้เอานี่ทรายนี่เราก็ได้
ทรายขี้
อือฮึ
ปุกขี้
ฝากพี่น้อง FC เด้อผู้ใดมีกรงหมาเก่าเก่าก็เอามาให้แหน่ <laughs> ดุกดิกบ่มีหม้องนอน ปกตินอนนี่ขี้ดินนี่พี่น้อง
นอนกับโด โดพานอน
อืมบักโด่พานอน
มันนอนในนี่ครับอัน้นี้นอนข้างทางนี่
เอ ยพู้นน่ะ เอ้ยหน้าบ่แม่นเลขสิบเอ็ด เฮ้ย
นอนที่เอ
รถผู้ใดมา
เครื่องนับเงิน
โอ้
อืมคือน้ำเงินนะสิพากันใส่เป็นบ่บ่บัดเทื่อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
สิใช้เป็นบ่ล่ะ
เออที่ก็โทรถามเขาเจ้า
ดุกดิกอยากได้กรงนะครับ ดุกดิกอยากได้กรงหมานะครับ เอาอั่น
อุ้ยมันอื้อๆน่ะ
อื้อๆว่ะ ดุกดิกอยากได้กรงบ่อยากได้กรงบ่
เอาให้ตาพริบๆไหม
ตามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำตาพริบๆ
ดุกดิก
ทำตาพริบๆดีๆเลย
เอามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หนี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
โอ้ เอา
คนน่ะ
พี่น้องเรามาเบิ่ง
อ๋อพี่น้องประเทศมีเครื่อง มีเครื่องนับเงินมาแล้วด้วยนะครับพี่น้อง
ต้องเสียบปลั๊กบ่แน่นี่
แม่สิซื้อบอกเครื่องน้ำมือ
เสียบปลั๊กเลยผมว่ามันน่าจะเสียบปลั๊กเลย
โอ้ยบ่ซื้อดอก
อืม
อันนี้มันหลายซื่อๆแม่น
อืม มันหลายมื้อเนาะ
อืมเครื่อง
ไปกรุงเทพ
แม
นับเงิน
อีกแล้ว
่
เอาสาธิตการใช้หน่อย
บาดนี้ สาธิตกะ
สาธิตการใช้
ครับ
เพิ่นว่าให้กดกระเพาะออกก่อน
เอาออกมาก่อนเอา
แม่
เกิดมาเมื่อกี้ใส่กันพี่น้องครับแนวนับเงินเพิ่มจะยืมให้เจ้ามาครับ
ใช้ดับปัก
นี่ปลั๊กอยู่ทางหลัง
นี่ปลั๊กอยู่ทางนี้
นี่พี่น้องครับ
อืม
นี่เอามาไว้พี่ก็ได้
มีทางนี้เลยเอา
นี่ จะได้ใกล้ๆปลั๊ก นี่แน่เสียบปลั๊กเลยทีนี้โอ้
อันนี้กระเป๋าเงินล้านไม่หน่อยบอก
มีแห้งมีแห้งเอามาขึ้นหนึ่ง
มาถ่ายป้านางเราครั้งแรกเดะนี่
บ่ได้เข้าบ้านเนาะ
แม่ เตรียมเตรียมจดอะแม่น้อย
ค่ะ เครื่องน้ำเงินค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในแม่
ตกใจหมดเลย
นี่ครับเอาเงินใส่เหนียวเลยครับ
เออ
อ่าเอาลอง test test เอา
ลองลองเอา
test test test
พ่อ
หลาย
เอา test
แสนในแม่
คนบ่เนี่ย
เอามัน
น้อง
อันนั้นหนึ่งร้อยใบ
ครบร้อยใบก็เอาออกครับ
เออเออเอา
อืมเอาเอาเอา
เอา
อันนั้นเอาหนึ่งร้อยใบ
ฮึฮึฮึ
แต่ใบ
มาแล้วมันยิงผมเนี่ย
เอาลองดู
อ่าฮะคือเราที่พุ่งวะ
เอา
โอ้ย
สั้น
เออ
โอ้นี่ไง
แต่ใบมัน
ยัง
ใบ
บอ
ไม่เรียบ
มัน
อันนี้เราเรารีดก่อนเอาอันนี้ไว้ให้ไปอีกไปอีก
มันมันต้องให้รีดครับ
เนี่ยครับ
รีดไปก่อน
เอาไหมมันกระเด็น
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ปิดเครื่องก่อน
นะครับ
หันหน้ามา
เออเฮ็ดแบบแบบ
จะนับหลายสิล่ะ มันฟูเห็นบ่มันกระเด็น
บ่บ่มันมัน
บ่แม่นครับ ใบมันอันนี้
ก็คือกัน
มันบ่มันแข็ง
เอาไป ไปละ
ใบมัน
แข็ง
ใบมันมันอ่อนโพดเนาะ
ไม่ไม่มันนิ่มมันยังบ่บ่
มันตู้ประตูเมีย
ต้องรีดดีๆ
บ่ไม่
ไอ้ต้อง
ไหม
รีดมัน
เรียนที่ดีกันครับ
โอ้
อะไรล่ะบัดนี้
คือบ่เนาะกูว่า
ว่าชิบะเนี่ยเต้าเรียนรีดปกกัน
บ่บ่เอาลงใหม่
ใบมันบ่เรียบ
เอาไปอีก
เอาลงใหม่
ลองข้อข้อไป
รีดก่อน รีดไปก่อนแล้วก็นับดูว่ามันกี่อัน
พ่อเบิ่งน้องแน่นอนไปแล้ว
โอ้มันผิดผิดทางเดะนั่นผิดทางเดะนั่น
ไม่เห็นแล้ว เนี่ยไม่เป็นไร
เปิดเร็วเด้อ
เดี๋ยวลองเบิ่งครับ
เอาเลย
เออมันจะจากเก่าหมดเลย
เอา
ใส่เก่าๆ
แม่แม่มันดูด
เออ
อืมไม่ได้
เนี่ยมันบ่เรียบเลยสิ
อ่า
กี่ใบ
ได้กี่ใบ
จักใบบัด บ่บอก
บ่บอก
เอา
จ้า
ว่า
แล้วไงมันขึ้นอยู่ข้างบนยังไงเนี่ยเก้าสาม
สามสิบ
สามสิบสาม
สาม
สามเออ
ใบครับ
ทำไม
เอาใส่อะใส่หมดเลยบัดนี้ เอานับบัดนี้
จากบอ
เอา
เออ
นี่หยังเนี่ย
นี่บาทเนี่ย
ห้าแดกดาก
หนึ่งร้อย
เออหนึ่งร้อยเอาจดไว้
มันนี่ผมนำไป
เอามัดเอา
มัด
เด้อมันนี่
มัดไปเลยไม่มัดไปเลย
มัดมัดไว้เลยมัด
หนึ่งร้อยใบนี่จักบาทหมื่นหนึ่งบ่
มาแยกออกไป หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
หมื่นหนึ่ง มัดแล้วก็เอียงดีๆลูกเอียงดีๆเฮ็ดเฮ็ดงามๆคือหน้าตาเฮาหั่น
คำบายคำบายกับสิอยู่ก็เงื่อนรถแกนะ คำบายกับสิอยู่
โอ้ยเริ่ม
เอาเอาเอาใส่เอายางนับ
เอาเอามาเอาถือกล่องมาอุ้งอิง
บาท
พอสิเฮ็ด
เอาให้พอเฮ็ดครับ
นี่นี่เอา
อืม
เอาเจ้าหน้าที่ธนาคารมึง
เอา นี่ครับ
นี่
เจ้าที่ธนาคารมาเองครับผมพอดี
ผมจะถ่ายคลิปเลยกัน
นี่ของเราอยู่เนี่ย
เอามันกระเด็นออกฉัน
คือบ่
บอกจะเป็นยังครับเขาก็อันมาเองแล้วก็จะเขา
ตรงนี้
เดี๋ยวมันรันไป
ก็ใส่พอมันนับแต่อันนั้นละอันนี้ร้อย
นั่น
อ้าวเกิน
หนึ่งเอา
ลอยหนึ่งใบ
ร้อยเอ็ด
ออกหน่อยเอาออก
ไป
ไอ้เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละก็เดี๋ยวรับตัว
บ่เอาไม้นับไปดู
บ่ได้ไปใส่มาใส่ดอกกูว่า
เดี๋ยวมันเยอะ
เอาสนิทบอลเลยแล้วหรอกขึ้นไปนอนเลย
อุ้งอิงมันเห็นบ่อุ้งอิง
เอาอุ้ย
เอา
เห็นอยู่
เอาไหม
อุ้ย
แต่ก่อนผมอยู่ไทยพาณิชย์นะ
อ้าวเหรอ
เอา
น่าหนึ่งร้อยเอา
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยพ่อละ
ไอ้พอกันใช่คือให้มันอยู่เอาเอาผู้จัดการใช่ไหม
เอาคามันฟงออกอีกแล้ว
ไม่พอดีไปขโมยเงินเขาเขาเลยไล่ออก
อ้าวเนี่ย
แม่แม่
นี่
เอา
ดอยเบิ่งดีๆเด้อ
ต้องหานับไปดิ
มันเฮ็ดกันบ่อุ้งอิง
เห็น
นะเด้
เออคลองแล้วบัดนี้
ห้าแดกดาก
คล่องมากเลยครับตอนนี้คุณพ่อเขามาอยู่ธนาคาร
คลองเลยบัดนี้
นานเด้อุ้ย
ดีครับพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้ผมนำไปเลยครบพอดี
สองหมื่นสามหมื่น
เออ อันใดอันใดครบร้อยเดี๋ยวเพิ่นนับโลด
นะครับบรรยากาศนับเงินครับพี่น้อง
อันตัวมันเกินไปพูดเลยนะ
มาแม่ มาเฮ็ดแม่คอยสิถ่ายคลิป
เอาไปคุยเอกเนี่ย
มาแม่มาแม่
เอาร่องเธอแล้วพูดละมันเอา
เจ้ารถอยู่นี่โทรมา
เว้ยอันนี้ผมบ่ได้นับแล้ว
ขาดอันหนึงเอามา
นับไหม
เอามาใส่รถ
ลองลองไมค์ก่อนครับเผื่อมันไอ้มัน
เอาไหม
อะลอง
เออเลย
เพื่อมันขี่กัน
ไหมลองไหมอีก
ผู้ลุ้นครับ อันนี้คือท่านผู้ลุ้นบ
นั่นดิพอดี
น่ะเห็นบ่
ริท่านผู้ลุ้นนอกเวทีท่านผู้ลุ้นครับ
พอการใช้เนี่ย
ครับครับไปเอารถ
อันนี้ท่านผู้ลุ้นอีกคนหนึ่งครับพี่น้อง
อุ้งอิงมาเห็นไหม
ขอโทษกระติบ
เอาเงินเอาเงินมาให้ค่ารถนะ
เอามาเก็บของ
นี่
ไปเอารถ
กระเป๋า
จักบาทพออร่อยหนึ่งบ่
ไปเดี๋ยวจะมาเอาพี่
อ่าพันกว่าบาท
อิงเอากระเป๋าแม่มาดูกระเป๋าว่าง
อ่าพันกว่าบาทเป็นย่าง
เอาในหมาน้อยไปไหนหมาน้อยเราไปไหน
เอาบอกราคามาหรอบอก
หมาน้อยไปไหน
มันต้องนับสองรอบเนี่ยเพราะว่าอย่างเงินมันขี่กัน
กูพลาดดอกเครื่องนี้
ร้อยสิบใบ
ร้อยสิบใบ
โอ้ยโอ้โหเรื่องเด้อ
ผู้ใดนับนี่
บอกบางอันก็ไม่ได้นับครับบาง
ผู้ใดนับนี่
โอ้
อันก็
พอลุง
ยตัวนี้
ไม่ได้นับ
แน่นอนเลย
โมเมน
เอาออกก็
ผมวันนี้นับตัวนี้
มันเห็นข่อยบ่นี่
เงินหลายหลาย
ท่านท่านผู้ลุ้น
เครื่องนี้จังไดกับผมมีการผิดพลาด
ท่านผู้ลุ้นครับ
เนี่ย เว้ยผมนับแบงค์ยี่สิบ
ครับก็จะมีสีสเกตสายน้อยของก็ดูคุณติดตามนะครับ
นี่
พูน
กดติดตามนะครับ
กูได้ใส่เลย
ร้อยสิบจ้ะ
ป๊าด
เครื่องนี้ผมมีผิดพลาดดอกกันธนาคารเขาผิดพลาดกันดอก
ร้อยได้ร้อยสิบ
เอาวะเอาวะสิบใบ
เอาออกครับเอาออกให้มันนำไป
คอยว่าเจ้าแน่นอนเลย
แม่นเพิ่นนับหลง
มาแม่มานับห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้ไอ้ทับไอ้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 นับเจ้าก่อน
นี่ครับบรรยากาศการนับเงินครับพี่น้อง
เอาจะโชว์เงินบ้างโชว์ไอ้มาให้ได้พอดีถ่ายรูปให้เจ้าเอาหนึ่งสองหนึ่งสองเออ
นายธนาคารมาเอง
แทนมาเอง
อืม
ครับ หน้าตาในธนาคารครับ ไทยพาณิชย์บ่ครับ
ให้พนิดเสือสีแดงๆ
ครับตอนนี้ย้ายสาขามาอยู่บ้านหนองคู
สองรอบเนาะ
สองรอบสองรอบเอาซอยๆกัน
อ่า
อันนี้นับแล้วมันปะ
นับแล้วเรียงเรียงเลย
อืม
อุ้ยคลิปนี้เป็นตำโคตรเบิงหลายฮาแดกดาก
อืม
สวัสดีพี่อองวันนี้
ไม่มีที่ไหนย้ายธนาคารมาที่บ้านนะครับ
อืม
ที่นี่ที่เดียว
ดีดี
อันนี้
ดาวที่คิดว่าจะเสาเห็นบอเสือ
อีก
อะ
อ้อ
เอาไหม
เป๊ะเลย
นะ
มา
โอ้ตัวนี้ผมนับอยู่แบ่งใหม่
สวยกันเลย
เอาอีกบ่
เอาอีกรอบหนึ่ง
ๆอีกหนึ่งรอบ
โอ้มง่ายเนาะ
เดี๋ยวแล้วฉีกขาดทุก
เจ้าไปอ้าวเอาไป
อ้าวครบ
โอเค
เจ้าหน้าที่ล่ะ
ตอนนี้แปดนาที
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จะเก้านาทีแล้ว ครับ
มันครบอยู่แล้วล่ะ อ่าครบกับพ่อเนาะ
เอาอีกรอบหนึ่ง
อ่าเด็กดัก
เพื่อความมั่นใจ ไม่หน่อยแล้วเฝ้าอยู่แล้วอย่างทำแล้วไอ้ไอ้อันนี้
บัตรเจ้าของนับร้อยสิบผุด
แล้วเห็นบอกที่ว่าไอ้เก้าสิบหาเก้าสิบหกคนต้องเดียว
บ่
เมีย
บ่มันเวลาคนเว้าสวนเราเขาสินับ
เวลาคุยกันแล้วก็ลืม
อ่าไปเอาไป
เออนับพลาด
อ้าวครบ
อืม
นับจนเสร็จเลยแหละ
มันคือไงเถอะ
ง่ายแล้วเนาะ
โอ้
มันเฮานับยศปากเปียก
แล้วก็ลงพร้อมเนาะ
เข้าใจปะ
ไม่ไงหน่อยเติมอยู่ละสิบใบ
ไป
เอาอีกเอาอีกป่ะ
อ้าวเดี๋ยว
สองรอบแล้วเป็นว่าอันนี้
อันนี้รอบเดียว
อ้าวเดี๋ยวตั้งกล้องตั้งกล้องครับ เดี๋ยวไปธุระ
ไปเดี๋ยวเนาะ
ซื้อมาไว้จะเครื่องกันนะ เออเก้าสิบเก้าอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่คือว่า
เพิ่มอีกใบหนึ่งหนู
เก้าสิบเก้าก็มี
เอาเงินยังอยู่นี่
นั่นแหละเอาให้หันเลยเลย
อ่ะร้อย
คนสินอน
เขาเห็นคอยบ่เนี่ยโอ้โอ้
เห็น
หนึ่งร้อย
นั่น
ไปยังสไปเรียนสองคนนั่งเฮียงกันน่ะแม่น
เห็นคอยอยืนบ่
แม่นจ้ะเห็นอยู่
พอกันใช้ลาออกนะ
นี่นี่แหม่
แม่นเห็นอยู่
พอกันใช้ลาออกจากการเป็นหมอลำ
จะมานับเงินเป็นนายธนาคารแล้ว
มาเปิดธนาคาร
ธนาคารเขาจับนำเลย
กลับแล้วพยานมันอันนี้พยานไม่เป็นดอก
มันเฮ็ดจั่งใดวะมันคือเฮ็ดดีแท้
อันนั้นก็เสื้อคอยเลี้ยวจะโดนออกไปแล้ว
ข่อยสิ้นแล้วเด้อหน่อยซื้อมาเด้อหน่อย เครื่องเด้อไปซื้อไปหาซื้อมาเด้อ
ก่อนจะมานาใหม่ไปสั่น
เอาอีหลี
ไม่ได้ซื้อมาให้
หาซื้อมาเลย
มันเป็นบาปมันไม่หน่อย
อยู่อ่าบ่แพงบ่แพงสี่ห้าพันเครื่องหนึ่ง
ไอ้เข้ากับแป้นี่
ถูมันดีดออกเป็นบ่ซั่น
เออบ่ยากนั่นเด็
อืม
มันก็กันมานั่งนับอยู่
อืม
มวนล่ะ
เหมือนเลยบอกอืม
นับแม่ มัดแม่
เฮ้ยเนี่ยโอ้ยลืมลืมลืมหน้าที่อืม
ไอ้นายอ่ะเขาเห็น
เห็นอยู่
พ่อไหมน่ะ
เห็นอยู่ครับ
นับเขามาไกลๆแน่เออ นับจนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่งจักบาท
มันก็ซื้อเลขนะ
นับไปเลยยี่สิบนาทีนั่นเอาอีก อันร้อยสิบน่ะแม่หน่อยเด้อนับเด้อผู้อื่นบ่ได้นับดอก
ไม่หน่อยแล้วสอบจีบดิ
บ่ตีบก็ขาดสองอย่างเพิ่นน่ะ
เจ้าคือบ่เอามาตั้งแต่ทีแรก
ก็บอกเจ้าเลยจะว่าจะบ่เอานั่นดีเพราะว่าสิไปเอาไม่ให้แต่ที่แรกก็บอกว่าจะเอาว่าไม่หน่อยถึงน้ำเงินบ่บ่เพราะมันบ่หลาย
เพราะว่าแต่แม่นมันบ่หลายก็มาเทออกจนเบิด
อืม
ของจนพูน
ทำแบบมันเกลี่ยของมันเจ้าก็จะเป็นปืนกว่าจะเกลี่ย
แจ๋ว
คือของแท้ล่ะวะ แม่กล้องเนาะว้า
ห้องกันนะ
my name is Scott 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 ทำไมมันมุยู่อยู่แบบนั้นน่ะ
บ่มันอัน
เอาใหม่
ผิดพลาดทางเทคนิค
ไอ้
โอ้
ลมมันแห้ง
นายธนาคารยังบ่
โอ้ยเขาไล่กูออกคะแนนนี่ล่ะ
เอาให้นี่บอกเรื่องอะไรออก
นั่นพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
นั่น เออ อันนี้มันคือปิวว่ะ
แต่ว่าครบอยู่เอาเรียงไปเลย
โอ้โหบักกันนี้ก่อยพี่น้องเอ๋ย
เอามันเป็นเงินเงินอันนี้
พี่เงินข่อย
นั่นเด้
เดี๋ยวกันเด้อ
พี่พ่อกันใช่จ๋า
ให้คอยซะ
ไป
อืม
หนึ่งร้อยดอลลาร์ ทั้งหมดสามร้อยดอลลาร์
อืมได้หลายเติบเด้น่ะ
เป็นเงิน เก้าพันกว่าบาท
เอาไม่คอยซะกล้านับ
no no ทำให้หยัง มัน YouTube สิได้อยู่ตั้งแปดแสน
หมาพอก็ใช่คือหลายเถอะ
โอ้ยจะก็ไปเสื้อเขาพ่อใหญ่ปอบ
เนี่ยเราซื้อไม่หน่อยแล้วเนาะ
ไม่หน่อยแต่ถ้าเรานับเงินกับผิดอยู่ อันนี้แปดสิบหกนี่
แปดสิบหก
แน่
มันบ่
นี่ดิ
บอกอันนี้ก็ใส่นี่
ครบอยู่แล้ว
นี่ดิ
เอานี่เอานี่
โอ้ยนี่ดิห้าแดกดัง
อืม
เออ เอาออกบ่เบิดละสิมาโทษให้บ้านเขาอีกสองใบ
เอามี
เบียงอีเอารับรูปไปเลย
เออครบสันบัดนี่ครบครบครบ
รับไหมรับไหม
ห่วย
เพื่อนข่อยนี่เฮ็ดหลังละสามแสนได้บ่
จ้า
ได้ก็เอาซ้ำนี่ซ้ำสามเสียจะเอาอย่างอยู่ผู้เดียวน้อยๆนี่
ซ้ำนี่บ่ บ่เอาอยากได้แน่น่ะ
เออส
แต่อันนี้สามแสนข่อยเฮ็ดเฮ็ดเบิดประมาณแสนกว่าบาท
อันไหนบ่อันพุ่นแหมอันพุ่นสี่เหลี่ยมแหม
พวนเดี๋ยวนึงได้
ผมเป็นอยากได้แบบนั้น
เออแบบนั้น
อันนี้นับอยู่บ่นี่
ของเจ้าต้องใส่
สี่เหลี่ยมน่ะจัก
อะ
ถุงน้ำ
แสน
อันนี้สามสิบหกเขียนไว้สามสิบหกนับไว้จักปึก
นี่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 ใส่เลยนี่เอา
มา
โอ้ยนี่หลายแหง
เอออะ
อืมเอาอันนี้รับร่วมกันเอ้ยอย่าเพิ่งเหนียว
เออสามสิบหกใส่ใส่ไป
เอา
ใส่ไปใส่ไปอืมตรงตรง
มันมันสิมันสิบ่ตรงหัวมัน
มา
โอ้คือแม่น
ร้อยใบโอ้
พอดีป๊าด
ใช่วะคือแม่น
คือแม่นแท้
ก็แม่นแท้
ใช่วะ คือแม่นแต่ฮะเปลี่ยนอาชีพต่อแต่เฮาก็นับเงิน สี่สิบแปดเกิน
เกินเอาออกเจ็ดใบ
เจ็ด
อืมเอานับใหม่โลด
กองจุนเพ่งอยู่เลยอีหยังล่ะนี่กองจุนพูนอยู่นี่
เงินเต็ม
อืม
เงินบ่
จ้าหน้าที่แล้วนะ
มันเกินเนี่ย
เกินก็สร้างพอพอยาวๆไปเลย
สิบห้าครับ
คลิปนี้ให้พิเศษ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แปดสิบเก้าร้อยสี่อะ อ้าว
อุมาชิกะดะพอดีเลย
ถ้ามันบ่พอร้อยให้ข้อยเด้อ
เงินเพิ่นบักหลายว่าซั่นเนาะไม่น้อยเนาะเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ อ่ะเขียนไว้เจ็ดพันสี่
เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่เอาไว้ก่อนเลย
เขียนไว้เจ็ดเจ็ดสิบสี่นะ
บ่เขียนเดี๋ยวข้อยสิเพิ่มให้อยู่
เพิ่มไม่ใช่
เอาไป
เอามาอีกยี่หกยี่หก
ในหันมีบ่ในหันเจ็ดสิบสี่
สองพันหก
เจ็ดสิบ
จักมัดล่ะเอามาสิจะจะเรียก
สี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแม่นบ่
บ่ฮู้แล้วข้อยจะอย่างเดียว
อืม
แม่นแปดสิบอันนี้ยี่สิบ
จักมัด
หลายแฮง
หลายแฮง
ตอนนี้บ่นับตอนนี้เลยฮัลโหลเออย่านว่าไงไหนๆก็เขียนมา ไม่รู้เหมือนกันแค่นี้ก่อนเด้อจำไม่ได้ เออเดี๋ยวค่อยดูค่อยคุยกัน เออเอา
เอาแบงค์พันมาก็ได้
ผู้ใดโทรมาผมมาหา
เอาแบงค์พันมานำใบหนึ่งก็ได้สองพันก็ได้ เออหั่นเด้จักมัด
เท่าใดล่ะเมื่อกี้นี่
บ่ทันได้นับอีพอเลย
แปดสิบบ่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
อืมโทรกลับแล้วอีพออืม
อ่า
เอาอันนี้มาที่นี่อืมสี่หกสิบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณยี่สิบหกคร่าวๆได้นี่
สิบสาม
อืม
ไปที่หนึ่งนะ
อืม
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ยี่สิบหกอะไรประมาณนี้อ่ะ
กินเอวมากเลย
ยี่สิบเจ็ดเด้
เออช่างมันเดี๋ยวค่อยไปนับเดี๋ยวค่อยไปนับใหม่
นับมึงดูนับมึงดู
เอาอันนี้ให้เสร็จก่อน
โอ้ย
ภารกิจเราอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้อันละเท่าไหร่อันละร้อยกันเนาะอันละร้อย
ร้อย
ร้อยเหมือนกัน ไม่พอเห็นยางบิดทำเสียง
พี่ย่างพี่พี่พี่
พวกกันช่างเอามาย้ำไปแต่บอนนั่นล่ะ เอามาให้เล่าโยนไปทั้งพุ่น
อย่าพูดมากนั่งอยู่ซื่อนั่น
ย้ำไปทั้งพุ่น
พูดเด้พูดเด้
หาแดกดากนี่เว่าก็บ่ได้
ไอ้แค่เนี่ยแต่ให้ไอ้มันดังนับ เกินแล้วอีพอ
สิบเจ็ดโอ้
อืม
ผู้ใดล่ะนับ
บ่อันบ่ได้นับ อันนี้บ่ได้นับดอก
พอสิปล่อยยาวๆเลยคลิปนี่
อืมเก้าแปด
เก้าสิบเก้า
อ่ะ
ร้อย
นั่นหนึ่งทางหลังตัวนี้
เพราะลุงนับผิด
โอ้พญายลุงสิเอาหยังกับเรา
ร้อยหนึ่งได้นั่น
เออ เดี๋ยว อ่ะที่เหียนเจ็ดสิบก็มีงง
บ่บ่บ่ผมบ่บ่ได้นับ
อันนี้
จับมาซื่อ
จำมาซื่อๆให้มันเป็นระเบียบซื่อๆ
อันนี้ประมาณสองร้อยเด้อ มันสิมีมัดสองร้อยอยู่ แยกออกเด้อ
เจ้าก็ใส่เป็นสองร้อยสองร้อยไปเลยพอกานต์ชัย
อ่ะสองร้อย บ่ให้ให้
เอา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 อันละร้อยเลยมันสิสับสนเวลานับรวมเอาเวลาต้องไปจ่ายต่อเขาเอาใหม่หนึ่งร้อย
อืม
มันสิสับสน
เกิน
สิบสอง
สิบสอง
นี่
ก็สิปิดคลิปข้อยแล้วเด้อมันยาว
ปิดหยังไว้แหยังบ่ทันได้แล้วอยู่ฟ้าวปิด
ปิดมันซุ่มนับขาดเกินนี่แหละ
อย่าว่าจั่งซั้นมันก็ต้องมีผิดพลาดกันแหน่ล่ะไผสิเป๊ะเป๊ะบ่แม่นหัวคอมพิวเตอร์เดะ
เก้าสิบห้า
น่ะ
แม่นมันติดกันบ่
บ่บ่ครับ
บ่บ่บ่นับสองร้อยอยู่
อืม
จักนาทีละฮะจักนาทีละ
ยี่สิบครับ
อ่า
สามสิบนาทีไปเลยครึ่งชั่วโมงจ้ะ
เก้าเจ็ดเก้าแปด
เอา
นั่นเห็นบ่เขาว่ามันติดกันเลยน่ะ
น่ะ เอา
ฮัลโหลครับ ไปไปส่งเลย โอเค ครับพอดีผมยากอยู่เออเอาครับครับ
โอ้ยสี่โมงแล้วบ่ทันไปใส่
ร้อยกว่าแล้วร้อยหกสิบ
ป๊าดอันนี้ จักนับจั่งใด
อืมบ่บ่ได้นับเลยแปดสิบสี่เก้าสิบสี่เก้าสิบเก้านำไหมบ่
ใบเดียวขอใส่ไว้ม่วนคักเนาะได้ของเล่นใหม่
อืม
เออสักข้อยเมื่อแล้วเด้อนี่
อืม
อืม
วีไปใส่
นี่ไปอาบน้ำ
น้ำ
เอาผู้ใดอันน้อยๆก็มี
อันนี้น้อยมันเป็นใบเจ้าของเข้าใจมันเป็นใบใหม่มันก็น้อยโอ้ย
ไปๆบัดนี้นับเจ็ดสิบห้าจั่งซี้แหม
บ่บ่ได้นับครับบ่ได้นับครับบ่ได้นับเลยจับมาซื่อๆเพราะว่าไอ้ให้เรียงระเบียบเพราะว่าเครื่องสิมาก็เลยก็
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็เลยบ่บ่นับกัน แบบนี้แหละชวนนี่
ชั่วแล้ว
อืม
พลาดน้อยพลาดน้อยมาก
ฮู้แล้วบัดนี้คันแม่น้อยแล้วนี่สิไปไปยืมเขาไว้แต่มื้อ
เท่าไหร่น่ะ
86 99เอายางยืดมาครับผมยางยืดยางยืดมา
ร้อยสิบห้า
ไม่เสียงเดียวแล้วเป็นอย่าง
มันฮ้อนแล้วเด้ ไปอาบน้ำเด้
เก้าสิบสี่เก้าหก
มันสิรับแล้ว
เก้าแปดเก้า
ถ้าไปไหว้พอกานต์ชัย
ครบแล้วบ่นี่
จบแล้วจ้า
ใกล้แล้วล่ะ
โอ้
เครื่องมันเมื่อยเหรอ
เครื่องสิเออเหลือ
มันบ่บ่เรียบ
ไอ้มันไม่เรียบอืม
อืม
บ่เรียบ
มันไม่เรียบเอาไหมเอาไหม
จักโมงเขาพากันเลิกงานแล่นแซวสี่โมงห้าโมง
เราจะเดินทางห้าโมงเย็น
เอา
นั่นมันขาดเห็นบ่ผิดเด้น่ะ
หน่อยหนึ่งนับไหมฮะ
เอาไหม
มาไม่หน่อยกลับมานำมา
มาได้มารับครับ
เอาสิปิดคลิปไว้
ร้อยหนึ่งใบ
ไปหนึ่ง
อะโอเค มา
มาหน่อย
ลงถูกกับบุรีถูกใจเลยโอเค
อะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผม คลิปนี้เบิ่งยาวๆไปเลย บ๊ายบายแม่น้อยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ.
สวัสดีครับ